กช็อปมาแล้วมันก็สนุกครับผมแล้วก็ได้ตัวละครหลายๆตัวที่ character ต่างกันมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ
จริงๆแล้วสังคมไทยก็เสื่อมอยู่แล้วยังมาสะท้อนความเสื่อมอีกเนี่ยมันยังไงบ้างคะ
ไม่เราแค่จะทำให้เห็นเฉยๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็ที่สำคัญคือมันจะให้เขาคิดด้วยครับคือไม่ใช่แค่แบบแสดงให้เห็นเราสามารถที่จะบอกได้ว่าไม่ว่า background คุณจะเป็นยังไงแต่ในอนาคตคุณสามารถที่จะเลือกได้เลือกที่จะเป็นได้
อ๋ออย่างพี่ก็ตามข่าวแบบคดีความรุนแรงเกี่ยวกับเด็กเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเยอะขึ้นโหดขึ้น
ครับ
การแก้ที่เป็นรูปธรรมเนี่ยคิดว่ายังไงถ้าระยะสั้นระยะยาว
การแก้ไขที่แบบเห็นได้ชัดเลยครับมองว่า คือต้องอยู่ที่การเลี้ยงดูด้วยครอบครัวเป็นสำคัญผมว่า
ครอบครัวแตกแยกอะค่ะเขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่มันต้องยังไงดี
ถ้าไม่ใช่ครอบครัวต้องมองว่าเป็นคนใกล้ชิดแล้วกัน
อ๋อคนใกล้ชิด
คนใกล้ชิดสภาพแวดล้อมต่างๆที่อยู่ในถ้าสมมติมีครอบครัวก็คือต้องคนใกล้ชิดต้องเขาเรียกว่าต้องคอยสอนแต่ถ้า ไม่มีมาครอบครัวหรือว่าครอบครัวแตกแยกเนี่ยคนใกล้ชิดเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าจะเด็กจะมาในทิศทางไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคนรอบข้าง
แล้วเห็นด้วยไหมครับกับการแก้กฎหมายที่จะต้องเอาผิดเด็กที่อายุต่ำขึ้นเพราะเด็กตอนนี้ก็คือโหดร้ายฆาตกรรมนู่นนั่นนี่เยอะ
อืม
คือก็มีนำเสนอพี่ไม่ได้พูดเองนะอันนี้พี่เอามาจากชาวเน็ต
อืมมันก็มีหลายความเห็นเนาะอะไรเงี้ยผมมองว่ายังผมไม่เสนอความคิดเห็นละกันแต่คือผมก็แค่อยากจะแบบว่า คือเขาเรียกว่าให้ คือไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรเงี้ย
ตอนนี้
เพราะฉะนั้นต้องอยู่ที่คนใกล้ชิดคนเลี้ยงดูแล้วก็สภาพแวดล้อมด้วย
ตอนนี้การศึกษาไทยอะบังคับที่ม.3เราควรขยายที่ม.6 ไหม เพื่อที่คือมันมีการศึกษาเด็กก็จะไม่มา ทำอะไรอย่างนี้คนคิดว่าจุดนี้ดีไหมคะหรือไม่ดียังไง
อุ้ย ในเรื่องของการศึกษาผมมองว่าเป็นสิ่งที่ช่วยนะสิ่งที่ช่วยให้เขาเรียกว่า ทุกๆคนมีความรู้แล้วก็เขาเรียกว่า มีเป้าหมายตัวเองที่ชัดเจนที่จะทำอะไรในอนาคตได้มากขึ้นยิ่งขยายไปผมมองว่ามันก็ยิ่งดีนะ
นะคะรัฐต้องอุดหนุนนะคะจนถึงม.6และถึงมหาลัยถูกต้องไหมคะ
<laughs> ครับผมเพราะว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วผมก็ควรสนับสนุนนะใช่ไหม
เออ
<laughs> เออ
อ่ะตอนนี้มีแฟนแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้เหรอครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้ยังทำงานครับผม
เอาพูดกับพี่เมื่อกี้บอกว่ามีแล้วเอ๊ยยังไง
มีคนคุยก็แค่คุยธรรมดา คุยเฉยๆครับ
แค่คุยคุยระดับไหน2% 20% 50%
ไม่ คือเวลาผมมีเรื่องของความรักอะไรเงี้ยคือเราจะไม่รีบด้วยนี่คือส่วนตัว
อ๋อไม่
nature ผมอยู่แล้วเราจะไม่รีบเราจะค่อยๆคุยกันไปศึกษากันไปเรื่อยๆใช่ครับผมเราไม่ใช่แบบโฉงชางหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่อันนี้ส่วนตัวผมนะ
เปิด เปิดเปิดทีเดียวมั่นแต่งงานเลยพี่เข้าใจถูกต้องไหมหรือเข้าใจผิด
พี่คิดอย่างนั้นเหรอก็ไม่ถึงขนาดนั้นอาจจะแบบอาจเปิดตัวหรือว่าอะไรอย่างงี้เออใช่ครับ
อ๋อ
คุยกันนานหรือยังคะภณณวัสน์
ก็ สักพักหนึ่งครับก็แค่คุยกันเนื่องจากเรามีแบบไลฟ์สไตล์ค่อนข้างตรงกันอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างด้วยแล้วเราก็ทำงานด้วยแล้วก็โฟกัสกับทำงานไปเรื่อยคุยกันเหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าดูกันไปเรื่อยๆดีกว่าครับ
ยิ่งเปิดตัวแฟนยิ่งมีกระแสนะคะ
ครับ
อย่างลิซ่ากับทายาทแสนล้านเราก็ เป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็น
ไม่คือผมก็ไม่ได้อยากจะปิดแล้วก็ไม่ได้อยากจะเปิดอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่แบบเนี้ยแบบอยู่แบบ
เปิดเลย
happy มีความสุขนี้ไปเรื่อยดีกว่าอะไรเงี้ยทำงานแบบเราก็ยัง happy กับการทำงานอยู่ครับ
อ๋อฮะ
ในหรือนอก
อ่า
ในหรือนอกอะไม่บอกดีกว่า
อ่า
ไปเดาเอาเองนะคะ
ไปเดาเอาเอง
ไปเดากันเอาเองดีกว่า
อันนี้เรากลัวไหมคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แบบคือบางคนแบบพอมีความรักเรื่องงานก็จะ drop ลง
อืมันก็ขึ้นอยู่กับบริบทหลายอย่างนะแต่ผมมองว่า ไม่ไม่น่าจะเสียนะเพราะว่าเราก็เต็มที่กับทุกงานแล้วก็ให้ความสำคัญกับทุกๆงานที่เราได้รับมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนที่เราจะใช้ชีวิตด้วยมันในอนาคตมันต้องเป็นยังไงคะ ด้วยความที่เราทำงานในวงการบันเทิง
ผมแค่ แค่อย่างเดียวเลยครับเข้าใจเราแล้วก็อยู่ด้วยแล้วสบายใจแค่นี้เลยค่อยๆดูกันไปเราไม่รีบนะครับผม
ต้องรีบนะคะจะได้มีลูกทันใช้
ทำไมอ่ะ อุ้ยใจเย็นอายุเพิ่งเท่าไหร่เองใจเย็นๆเออใจเย็นๆนี่
อ๋อเราจะเย็นๆใช่ไหม
เราอะรีบ
<laughs> อย่าเพิ่งรีบไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
อ๋อไม่
ถ้ารีบ
ผมไม่รีบ
รีบนะคะ
แล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะคือไม่มีใคร
อ้าว
บอกสเปค
ชงชางเหรอเราอะ
บอกสเปคนิดนึง
<laughs> ครับ
สเปคอะค่ะ
สเปค
หน้าตา
ข่าวน่ารักขี้อ้อน
เผื่อจะเข้า
จบปโท
เผื่อจะเข้าข่ายบ้างคนเนี้ย
มีบัญชี 200,000 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อก็ไม่หรอกก็แค่แบบ เขาเรียกว่า อยู่ด้วยแล้วสบายใจแบบมีคนที่น่ารักน่ารักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นแต่คือผมก็ไม่ติดนะภายนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ขอแบบถ้าเจอแล้วมันคลิกแล้วมันคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยมันโอเค
เอ๊ะเห็นว่ามีของแทนใจแลกกันซึ่งกันและกันแล้วจริงหรือเปล่าคะ
อะไรนะ
กับเป๋ามือถือกำไลอะไรอย่างเงี้ยแอบใส่คู่ซื้อมาสองชิ้นไง
อ๋อ ไม่ผมอย่างที่ผมบอกไปคือแบบเราก็พยายามแบบเขาเรียกว่าศึกษากันอะไรอย่างนี้ใช่ครับผมอืม
อ๋อศึกษาการ
คนเรากลัวไหมคะว่าแฟนคลับเราก็เยอะเนาะเขาอาจจะไม่ยอมรับ
โอ้ยไม่ไม่ไม่ผมเชื่อว่า
โอ้ยสมัยนี้เขาแคร์ไม่แคร์
ผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจและเอาจริงเอาจริงก่อนหน้าเนี้ยผมชอบไปส่องแฟนคลับอะไรเงี้ยแฟนคลับเขาก็จะ
ไม่รู้พูดไปก่อนไง
บอกว่า เมื่อไหร่จะมีอ่ะเมื่อไหร่จะมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมีแล้วคือผมเชื่อว่า ทุกคนต้องเข้าใจอยู่แล้วแล้วก็พร้อมสนับสนุนอยู่แล้วอะไร
นะคะอาทิตย์หน้าเปิดตัวนะคะ
โอ้ใจเย็นๆไม่โฉงชางไม่โฉงชาง
ไม่โฉงฉางค่ะไม่โฉงฉางค่ะก็
<laughs> ไม่โฉงชางไม่เอา
อายุเท่าไหร่เองน้อง
อืมทำงานก่อน
ได้ค่ะ
ครับผม
ถามเรื่องหนังบ้างสิทำไมถามแต่เรื่องส่วน
อ่า
ถามหนังไปแล้ว
ตัว
หนังเราถามไปแล้วว่าที่หนังอะไร
<laughs> ครับ
โอเค
จะ
โอเคค่ะอ่า
เอ้ยเดี๋ยวพี่ถามเรื่องติดเกมเมื่อกี้ที่พูดไว้
อ๋อเออ
อ๋อติดเกม
เห็นบอกว่า
อ๋อ
ครับอ๋อเมื่อกี้ก็ได้ยินแว่วๆติดเกม
ติดหนัก ติดถึงขั้นข้าวปลาไม่กินอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมใน
ติดเกม
อืม
อดีตให้เราเล่านิดหนึ่งว่าถึงขั้นไหนอะไรยังไง
ใช่ใช่ ช่วงมัธยมแหละครับเป็น ก็เนี่ยเป็นเกมอะไรแบบเนี้ยแหละแล้วผมก็เล่นเล่นจนแบบเหมือนมันสมัยนั้นต้องเอาเงินเนี่ยไปเติมเกมเพื่อที่จะทำให้เรา up level ให้ได้เก่งอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่มีเงินไปกินข้าวก็จากอ้วนๆก็เป็นผอมเพราะว่าติดเกมมากๆอะไรเงี้ย
อายุเท่าไหร่คะตอนนั้น
10
มัธยม
13-14ครับช่วงนั้น
เออช่วงนี้แหละเออ
ใช่นั่นแหละครับช่วงนั้น
เติมเกมเยอะสุดเท่าไหร่คะ
ไม่อยากบอกครับพี่
อุ้ยไม่กล้าพูด
ไม่มีใครรู้เลยเนี่ย
บอก
อยาก
ผม
เลย
รู้ตัวเลข
ประมาณไม่ได้แต่ก็ คร่าวๆก็
หลักหมื่นหลักแสน
สมัยนั้นเนาะก็หมื่นอะหมื่นแน่ๆหมื่นผมว่าถึงนะหลักหมื่นแน่ๆแต่ไม่รู้ว่ากี่หมื่นนะเออติดมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อนี่แม่เพิ่งรู้ <laughs> แม่เพิ่งรู้ว่าอ่านะครับ
กำลังจะบอกแล้วคุณพ่อคุณแม่ ไม่แล้วช่วงที่เราติดอ่ะเขาเตือนเขาอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็เราเล่นแล้วแบบเราเล่นนานเกินไปเล่นเราไม่รู้จักเวลาอะไรเงี้ยอย่างที่มางานเนี้ยผมเห็นเกมพอเป็นกีฬาแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่ามันคือ
จุดประกายเลยใช่ไหม
เมื่อก่อนเมียผมเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตไปแล้วอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้
เออก็ใช่ไงเป็นนักกีฬาที่หล่อที่สุดแล้ว
คือเมื่อก่อนยังไม่มีไงใช่เมื่อก่อนยังไม่มีอะไรเงี้ยก็ยังมองว่าเป็นการเล่นเกมอะไรเงี้ยก็คือพอเราเล่นเกมปุ๊บจนถึงขนาดแม่ต้องแบบต้องดึงสายอินเทอร์เน็ตทิ้งอะครับแล้วก็เอาไปซ่อนไม่ให้เล่นไม่งั้นเราเล่นคนอื่นไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
มันติดถึงขั้นนั้นเลย
อืมแล้ว
แล้วเราก็ดิ้นดิ้นชักชักไหมหรือว่ายังไง
ดิ้นดิ้นจักจัก
หาทางเราต้องหาทางดิครับโอ้โหเราก็ต้องแอบดูว่าแม่ซ่อนตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วพอแม่ออกจากบ้านปุ๊บเสียบปลั๊กปุ๊บเปิดคอมเล่นเลย
อ๋อหาทาง ป้าดไม่เชื่อฟังพ่อแม่นะคะ
<laughs> นี่แหละฮะก็แบบมันก็ต้องมีบ้างเนาะเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กผู้ชายมันก็ต้องมีการออกนอกกรอบกันบ้างอะไรเงี้ย
ทุกวันนี้ยังเล่นอยู่ไหมคะเกม
ทุกวันนี้เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาครับแต่ถ้าถามจะอยากเล่นไหมก็เล่นแหละแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าฝีมือเรามันไม่พัฒนาสักทีอะจนแบบให้คนอื่นเขาเฉิดฉายไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
เล่นฟุตบอลไหมเล่นฟุตบอลไหมคะใน
เออ อ๋อเกมไม่ผมเล่นเป็นเกมที่แบบเป็นเขาเรียกว่าเกมอะไรนะโม
เกมเป็นเกม โมบ้า
MOBA ใช่ MOBA ใช่ครับผมที่เล่นกับห้าคน
เด็กเล่นเกมก็คุยกัน
เออว่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เล่นเป็นทีมทีมเวิร์กเหมือนกันเราจะเก่งคนเดียวไม่ได้หรือว่าเราจะอ่อนเป็นภาระทีมก็ไม่ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม อืม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ลูกพี่ไม่ได้อะไรหนี